เปิดตัวด้วยน้องคนนี้เลยค่ะ วันนี้เรามาที่ลานนามินิซูเชียงใหม่ พอเข้ามาถึงขอทักทายเพื่อนรักก่อนกำลังหลับอยู่พอดี โซนแรกจะเป็นโซนเกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานนะคะ พอเราเข้ามาถึงเขาก็จะมีสัตว์เลื้อยคลานให้เราเลือกดูเยอะแยะมากมายเลยค่ะ โซนต่อไปก็จะเป็น Birdland นะคะ สามารถนำอาหารให้นกได้เลยจ้า ให้กับมือหรือว่าจะมีอุปกรณ์ที่สามารถให้นกก็ได้นะจ๊ะแบบนี้ โซนนี้เขาจะปล่อยนกให้เป็นอิสระจ้าก็สามารถบินผ่านเราโฉบไปโฉบมาหรือว่าสามารถจับตัวนกก็ได้นะคะ ตอนนี้ที่นี่ยังไม่มีค่าเข้านะคะ แต่จะมีค่าอาหารสำหรับน้องนะคะ ตะกร้าละหนึ่งร้อยบาท ก็จะมีโซนให้อาหารสัตว์อยู่หลายจุดนะ เอาว่าสามารถเลือกให้อาหารสัตว์ได้ตามชอบใจเลยจ้า ในบริเวณและจุดต่างๆนะคะ ก็จะมีน้องพนักงานคอยแจ้งนะคะ ว่าสามารถให้อาหารสัตว์ประเภทไหนได้บ้างจ้า ที่นี่เปิดบริการตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งนะคะ ใครอยากมาแนะนำอย่ามาช่วงบ่ายๆนะจ๊ะ เพราะมันจะค่อนข้างร้อน แต่ถ้าสมมติไม่กลัวร้อนก็มาได้เลยจ้า เพราะเขามีคาเฟ่ให้พักอยู่จ้า แนะนำที่นี่สำหรับลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ที่ชอบสัตว์เลี้ยงให้มาเลยค่ะ น้องๆจะสนุกกับการให้อาหารสัตว์ด้วยค่ะ